สวัสดีครับทุกคน เช้านี้ผมจะมาพูด ถึงเรื่อง สำคัญนะครับว่า ทำไมเราถึงมีความทุกข์นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญ เป็นทั้งหมดของพระพุทธศาสนานะครับ เราต้องตื่นรู้ว่าทำไมเราถึงทุกข์ หลังจากที่ตื่นรู้แล้วเนี่ย เราก็เข้าสู่กระบวนการของการฝึกฝน พัฒนาตน ทำให้ตนเนี่ยเป็นผู้พ้นทุกข์ดำรงชีวิตอยู่ในความพ้นทุกข์ได้ ผมจะเปรียบเปรยนะครับ ดังเช่นมนุษย์เราเนี่ยเหมือนกับเราต้องใช้ถนน ใช้รถใช้ถนนบนท้องถนน ถ้าเราไม่มีความสามารถไม่มีความเชี่ยวชาญในการใช้รถใช้ถนนเนี่ย เราก็จะเกิดอุบัติเหตุ อุบัติเหตุเนี่ยก็คือความทุกข์ คำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยที่สอนเรื่องทุกข์และการพ้นทุกข์เนี่ยก็คืออริยสัจสี่ เราชาวพุทธเนี่ยเรารู้จักอริยสัจสี่กันดีเราเคยได้ยินได้ฟังกันดี แต่เรายังรู้ในระดับผิวเผินมากยังตื้นเขินอยู่ ตื้นเขินหมายความว่ายังไม่ลึกซึ้งไม่ลึกซึ้งหมายความว่ายังนำมาฝึกตนให้เป็นประโยชน์ยังไม่ได้ อาทิเช่นทุกข์นะครับเรารู้จักทุกข์กันยังไงทุกคนรู้จักความทุกข์หมดแต่เราจะรู้จักในระดับของผิวเผิน พอพูดถึงทุกข์ปั๊บเราจะคิดถึงความโศกเศร้าความเสียใจความอึดอัดน้อยเนื้อต่ำใจ นะครับ ตีอกชกตัวนะครับอาการโลภอาการโกรธอาการหลงนะครับพวกนี้เป็นอาการของทุกข์เป็นปลายทางของทุกข์ไม่ใช่ตัวทุกข์ไม่ใช่ระบบปรุงแต่งทุกข์มีเหตุของทุกข์ก็คือ ระบบปรุงแต่งนะครับเวลาพูดถึงทุกขอริยสัจ สมุทัยสมุขอริยสัจเนี่ยคือระบบปรุงแต่ง การทำงานของ ความทุกข์กับอารมณ์ นะครับเมื่อกี้เนี่ยผมพูดถึง การขับรถยนต์บนท้องถนนนะครับ การขับรถยนต์บนท้องถนนเนี่ยถ้าเรามีอุบัติเหตุบ่อยแสดงว่าเรามีต้นทางของความ ขับรถไม่คล่อง คือความ ไม่รู้ถึงการขับรถที่ถูกต้องอยู่ นะครับการดำเนินชีวิตก็เหมือนกันถ้าเรายังวนเวียนอยู่ในทุกข์อยู่แสดงว่า เรายังมีความ ไม่รู้ธรรมไม่รู้การดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง ยังผิดผิดถูกถูกอยู่เดี๋ยวผิดเดี๋ยวถูกเดี๋ยวตัดสินใจถูกเดี๋ยวตัดสินใจผิดเพราะเรายังไม่เคยได้รับการฝึกฝนอย่างถูกต้อง พระพุทธเจ้าท่านทรงตรัสรู้แล้วบัญญัติวิธีการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง เหมือนกับ เป็นวิชาการขับรถที่ปลอดภัย เหมือนกับเราเนี่ยดำเนินชีวิตบนท้องถนนเหมือนกับดำเนินชีวิตในชีวิตเราท่ามกลางอารมณ์ต่างๆเนี่ยโดยที่เราไม่เคยได้ฝึกวิธีการดำเนินชีวิตที่ถูกต้อง เราก็เลยลองผิดลองถูกสุขสุขทุกทุกเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย บทเวียนกูไม่ใช่ว่าเราไม่มีสุขซะเลยมีนะครับแต่คงอยู่ในความสุขตลอดไปไม่ได้ มันต้องเวียนเวียนสุขสุขทุกทุกสุขสุขทุกทุก นะครับ การที่วนเวียนอยู่นะครับสลับไปสลับมาเนี่ยคือความไม่เที่ยงแท้นะครับทำให้เรามั่นคงอยู่ในความสุขไม่ได้นะครับการปฏิบัติธรรมของพระพุทธองค์เนี่ยคือการ พัฒนาตนให้มั่นคงอยู่ในความสุขตลอดเวลาได้ นะครับ ทีนี้ทุกข์เนี่ยคืออะไรครับ ทุกข์เนี่ยก็คือความไม่รู้ธรรม เหมือนกับความไม่รู้การขับรถที่ถูกต้อง เราก็เลยทำไมครับเราก็เลยจะเดา เหมือนกับคนที่เขาไม่เคยได้รับการฝึกฝนขับรถที่ถูกต้องเนี่ย เขาก็จะขับแบบลองผิดลองถูกสุ่มสี่สุ่มห้านะครับดันทุลัง นะครับ บางโอกาสเจอถนนโล่งเขาก็ขับได้ดีไม่มีอุบัติเหตุ แต่บางทีมีรถเข้ามาเบียดเข้ามาใกล้เข้ามาใกล้นะครับก็เกิดอุบัติเหตุเพราะเขาไม่รู้จักวิธีการหลบหลีกไม่รู้จักการระแวดระวัง นะครับการปฏิบัติธรรมก็เหมือนกัน นะครับการดำเนินชีวิตท่ามกลางสภาพของอารมณ์ก็เหมือนกันเรายังไม่รู้เลยครับว่าอะไรเป็นปัจจัยในการปรุงแต่งจิต ให้คิดมากให้คิดฟุ้งซ่าน นะครับ สิ่งที่ เข้ามากระตุ้นนะครับทำให้เราปรุงแต่งนะครับก็คืออารมณ์ภายนอกที่เห็นผ่านตาหูจมูกลิ้นกายนะครับอารมณ์ภายในจิตใจเราเองเนี่ยก็กระตุ้น เอาอดีตมาปรุงแต่ง เอาอนาคตมากลัวมาหวาดหวั่น ทำให้จิตฟุ้งซ่านเป็นความทุกข์ได้ นะครับการปฏิบัติธรรมก็คือ รู้ก่อนนะครับการรู้จากการได้ยินได้ฟัง ว่าอ๋อเข้าใจละ การขับรถเนี่ยเราอยู่ท่ามกลางสภาวะของ ผู้ใช้ <coughs> รถใช้ถนน นะครับมีทั้งรถยนต์มอเตอร์ไซค์คนข้ามถนนเต็มไปหมดการดำเนินชีวิตในชีวิตเราก็เหมือนกันเราอยู่ท่ามกลางสภาวะของอารมณ์ที่เข้ามากระทบนะครับอารมณ์ที่เข้ามากระทบเนี่ยก็มีอารมณ์กระตุ้นเร้าอยู่3อย่างกระตุ้นให้ชอบ กระตุ้นให้เกลียดกระตุ้นให้สงสัย นะครับอารมณ์ทั้ง3เนี่ย จะเข้ามากระตุ้นเรานะครับ เราจะวางใจอย่างไรนะครับเราจะฝึกจิตอย่างไรให้มั่นคงอยู่ในความ อิสระเบิกบานไม่ถูกอารมณ์กระตุ้นเร้าไม่ใช่ว่า เลี่ยงอารมณ์ไปเลยไม่ใช่ รู้อารมณ์ที่เข้ามากระตุ้นแต่ไม่ปล่อยกายใจไปตามอารมณ์ที่กระตุ้นชอบก็โอ้โหดีอกดีใจเกลียดก็ตีอกชกตัวเกลียดชังขนลุกขนพองนะครับสงสัยก็จมอยู่งั้นแหละทำไมอะทำไมอะดึงตนให้หลุดออกมาจากความเป็นอิสระไม่ได้ เนี่ยแหละครับคือความไม่รู้พอไม่รู้เนี่ยมนุษย์เราจะเดา จะสุ่มสี่สุ่มห้าจะดันทุลังทำให้เกิดทุกข์นะครับการที่เราเข้ามา ปฏิบัติธรรมกับพัฒนาตนในศีลสมาธิปัญญาก็คือการที่เราเข้ามาฝึกตนให้เกิดความชำนาญเชี่ยวชาญนะครับรู้เท่าทันอำนาจของอารมณ์ รู้ก่อนที่มันจะเข้ามาปรุงแต่งจิต คนเก่งเขาจะรู้ระดับนั้นนะครับเหมือนคนที่ขับรถคล่องเนี่ยคนขับรถเป๋ๆเนี่ยเขาเริ่มรู้แล้วเอ้ยคนนี้มาเราเบาก่อนเรารีบเปลี่ยนเลนก่อนเขาจะรู้เท่าทัน และไม่ใช่ว่ารู้เท่าทันอย่างเดียวเขารู้เท่าทันแล้วเขานำมายับยั้งชั่งใจจะยับยั้งชั่งใจยังไงจะเปลี่ยนเลนยังไง จะ ผลัดตัวออกจากอารมณ์นั้นอย่างไรจะปฏิสัมพันธ์กับอารมณ์นั้นอย่างไรการฝึกเนี่ยแหละครับทำให้เชี่ยวชาญ ทำให้รู้เท่าทันเพื่อไม่กระตุ้นให้เกิดการปรุงแต่งกลายเป็นตัวเป็นตนกลายเป็นอาการของทุกข์ขึ้นมานะครับพูดง่ายๆว่าเราที่ คำโบราณท่านเรียกว่าตัดไฟแต่ต้นลม นะครับก็คือว่าไม่ให้ไฟมันเกิดซะไม่ใช่ว่าปล่อยให้ไฟมันลุกนะฮะให้ไฟโลภลุกขึ้นมาไฟโกรธลุกขึ้นมาไฟลุ่มหลงลุกขึ้นมา ยากที่จะดับละ นะครับการปฏิบัติธรรมคือรู้เท่าทัน ก่อนที่เชื้อเพลิงมันจะลุกขึ้นมาเป็นไฟ นะครับทำให้ระบบปรุงแต่งจิตเนี่ยไม่ทำงาน ระบบปรุงแต่งก็เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนะครับทำอย่างไรเข้าไปขัดขวางไม่ให้กระบวนการของการปรุงแต่งเนี่ย เข้ามาปรุงแต่งจนกระทั่งปลายทางของการปรุงแต่งเป็นตัวเป็นตนเป็นภพเป็นชาติเกิดตัวตนขึ้นมา ภาษาพระจะเรียกว่าเกิดออกมาเป็นแสดงอาการโลภโกรธหลงตัวกูของกูกูจะเอากูจะได้เพื่อกูให้กูนะครับอารมณ์มันจะหลุดปากสังเกตดิครับเราจะหลุดปากคำว่ากูขึ้นมาพูดดีๆข้างแรกก็พูดดีๆพอเริ่มมีอารมณ์ กูมึงขึ้นละพอเรื่องขึ้นกูขึ้นมึงน่ะตัวตนออกละนะครับนี่ของกูนั่นของกูกูมันออกมาพร้อมกับอารมณ์เขาเรียกว่าอัตตาตัวตนมันเกิดขึ้นมาละ พอตัวตนมันเกิดมันก็ต้องดับพอดับขึ้นมาทุกข์ก็ตามมานะครับการระบบ การปรุงแต่ง ตั้งแต่ต้นทางที่รับอารมณ์ไปจนถึงปลายทางที่เกิดตัวตนขึ้นมาเนี่ยนะครับเรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนะครับการปฏิบัติธรรมศีลสมาธิปัญญาก็คือจะมาขัดขวางกระบวนการเหล่านี้เริ่มจากต้นทางของปฏิจจสมุปบาทก็คืออวิชชา เราจะเอาวิชาเนี่ย เข้าไปเจือจางเข้าไปจางคลายอวิชชา นะครับจะเอาปัญญาเข้าไปนะครับจะเอาสมาธิเข้าไปนะครับแล้วเอา ศีลเข้าไปศีลคือการสำรวมกายวาจาเพื่อไม่ให้สนองอารมณ์กิเลสตัณหา นะครับ การปฏิบัติธรรมทั้งหมดเนี่ย ก็เพื่อการขัดขวางไม่ให้ทุกข์เนี่ยเกิดการปรุงแต่ง ครบกระบวนการ เมื่อระบบปรุงแต่งครบกระบวนการไม่ได้เราก็เป็นอิสระเราก็พ้นทุกข์นะครับทุกข์ก็เกิดกับเราไม่ได้นะครับการขับรถก็ปลอดภัยในเมื่อเราขับรถอย่างถูกต้องถูกวิธีนะครับตามองตรงไหนเรารู้จักจังหวะดีแล้ว นะครับการดำเนินชีวิตบนท้องถนนก็จะปลอดภัยการดำเนินชีวิต ในชีวิตจริงท่ามกลางสภาวะของอารมณ์ ที่เข้ามากระตุ้นเราเราจะรู้ว่าอารมณ์ที่ชอบเราจะวางใจอย่างไรอารมณ์ที่ชังเราจะวางใจอย่างไรนะครับอารมณ์ที่สงสัยกระตุ้นสงสัยนะครับเราจะวางใจอย่างไรก็คือวางใจให้สงบ ไม่เกิดการกระตุ้นเร้าทำให้วงการของ ปฏิจจสมุปบาททำงานไปจนถึงตัวตนนะครับเราวางใจเฉยสงบอยู่พอสงบเนี่ยการปรุงแต่งก็จะไม่มีนะครับเราก็พ้นทุกข์ตั้งแต่ต้นทาง นะครับนี้คือทั้งหมด ของเหตุผลที่ทำไมเราถึงทุกข์เพราะเราไม่รู้ธรรม พอไม่รู้ธรรมเราก็ไม่ได้ฝึกตนพอไม่ได้ฝึกตนความเชี่ยวชาญชำนาญก็ไม่มีก็เหมือนกับเราไม่เคยได้ฝึกการขับรถนะครับออกถนนก็วันหนึ่งก็ชนมั่งไม่ชนมั่งมันก็ไม่เที่ยงแต่ถ้าเราฝึกดีแล้วความชำนาญดีแล้วนะครับมันก็ลดทอนความทุกข์ให้จางคลายลงนะเหมือนกันการดำเนินชีวิตถ้าเราฝึกในศีลสมาธิปัญญาจนเชี่ยวชาญจนเก่งจนชำนาญ ชำนาญจากวัดชำนาญจากสถานที่ปฏิบัติธรรม แล้วนำความชำนาญนั้นนะมาลงในภาคสนาม ในการใช้ชีวิตประจำวันของเราท่ามกลางอารมณ์ชอบชังนะครับนายติอย่างนั้นนะครับรถยนต์ขับปาดนะรถยนต์รถติดวางใจอย่างไรนะครับทำให้เราเกิดความชำนาญรู้ละอ๋อทุกอย่างดึงจิตมาที่ลมหายใจเข้าออกนะครับรักษาจิตให้เบิกบานสำรวมกายวาจาไม่ต้องรีบขัดขวางปฏิกิริยาเราจะมีปฏิกิริยาเห็นปุ๊บปากไวใจไวมือไวนะครับไอ้หยุดไอ้ความไวต่างๆนั้นนะหยุดก่อนนะครับให้สติปัญญาขึ้นมาพิจารณาตัดสินใจพอเราเก่งแล้วทุกอย่างก็จะเริ่มไวขึ้นนะครับเป็นอัตโนมัติที่ดีงามความอัตโนมัติที่ดีงามก็คือปัญญาญาณนะครับทำให้เราอยู่ได้ร่มเย็นเป็นสุขและพ้นทุกข์ได้นะครับ วิดีโอนี้พูดทั้งหมดก็คือว่าอยากจะเชิญชวนให้รู้จัก ทุกข์นะครับคือความไม่รู้ธรรมความไม่ได้ฝึกตนความไม่เก่งในการขับรถเราถึงมีอุบัติเหตุความไม่เก่งในการดำเนินชีวิตท่ามกลางสภาวะของอารมณ์ต่างๆแล้วเราก็มาฝึกตนเชี่ยวชาญชำนาญในศีลสมาธิปัญญา นะครับ แล้วเราก็จะเริ่มเก่งขึ้นจนกระทั่งเก่งจนชำนาญอยู่ท่ามกลางสภาวะของอารมณ์ ด้วยความเก่งความชำนาญนั้นแหละคือปัญญาญาณทำให้เรามีชีวิตที่พ้นทุกข์ดำรงสุขทุกเวลานะครับท่ามกลางสภาวะของความวุ่นวายไม่ต้องหนีโลกไปที่ไหนนะครับแต่อยู่ตรงนี้ที่นี่เดี๋ยวนี้มีความสุขในปัจจุบัน วิดีโอถัดไปนะครับวันหลัง ผมก็จะเข้าพูดถึงศีลคืออะไรสมาธิที่ว่าจะฝึกเนี่ยฝึกยังไงปัญญาจะฝึกยังไงนะครับปัญญาเบื้องต้นก็คือการฟังเทศน์ฟังธรรมนะครับติดตามพุทธศาสตร์นำชีวิตทุกวันนะครับมันจะได้กลั่นกรองนะครับ ทัศนคติมุมมองเบื้องต้นนะครับให้ปรับมาในทาง ของปัญญา ของในทางของการพ้นทุกข์ก็คือเป็นวิชาเข้าใจไหมครับวิชาที่จะไปขัดขวางอวิชชาก็มาจากการฟังเทศน์ฟังธรรมนี่แหละครับ นะครับวันหลังก็จะพบกันใหม่นะครับและเราจะเข้าถึงการฝึกศีลสมาธิปัญญากันนะครับ